ลิเธียม หัวใจของแบตเตอรี่อนาคต ลิเธียมธาตุเบาที่สุดในจักรวาลที่เกิดขึ้นจากการระเบิดของดวงดาวเมื่อพันล้านปีก่อน วันนี้มันกลายเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ที่ขับเคลื่อนโทรศัพท์ในมือคุณ รถยนต์ไฟฟ้าบนถนนและแม้แต่เมืองทั้งเมือง ลิเธียมคืออะไรจากจักรวาลสู่โลก ลิเธียมมีเลขอะตอม สาม เป็นธาตุที่เบาและเก็บพลังงานได้มหาศาล มันถูกสร้างขึ้นในใจกลางของดวงดาวที่กำลังตาย และกระจายออกมาทั่วจักรวาลเมื่อโลกก่อตัวขึ้นลิเธียมบางส่วนมาฝังตัวในเกลือใต้ดิน ทะเลสาบเกลือและหินแกรนิตลึกๆรอวันที่มนุษย์ค้นพบและนำมาใช้ประโยชน์ ลิเธียมในประเทศไทยโอกาสใหม่ ประเทศไทยเองกำลังถูกจับตามองเพราะมีการค้นพบแหล่งแร่ลิเธียมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ถ้าหากเราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีการสกัดได้จริง ลิเธียมจากผืนดินไทยอาจกลายเป็นทองคำขาวที่ผลักดันเศรษฐกิจ และเปลี่ยนอนาคตการเดินทางของโลก การเปลี่ยนหินแร่ธรรมดาให้กลายเป็นแบตเตอรี่ เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและน่าทึ่ง จากแบตเตอรี่สู่อนาคต แบตเตอรี่ลิเธียมไม่เพียงแค่อยู่ในโทรศัพท์หรือรถยนต์ มันจะกลายเป็นกระดูกสันหลังของระบบพลังงานโลก แบตเตอรี่ขนาดมหึมาจะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ และลมเพื่อใช้ในยามค่ำคืนและวันที่ไม่มีลม นี่คือการปฏิวัติพลังงานครั้งใหม่ บทสรุปที่ทรงพลัง จากหินแร่ในผืนดินไทยสู่แบตเตอรี่ที่ขับเคลื่อนรถไฟฟ้าบนถนนโลก จากฝุ่นดาวในอวกาศสู่พลังงานในมือคุณ นี่คือการเดินทางของลิเธียมธาตุเล็กๆที่เชื่อมโยงจักรวาลอันไกลโพ้นเข้ากับชีวิตประจำวันของเราทุกคน และอนาคตที่เราจะก้าวไปด้วยกัน
ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม และรับชมคลิปครับ